ถ้าจะพิเคราะห์แล้วเนี่ยการกลายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยที่เราเจอในประเทศไทยมี 4 สายพันธุ์แล้วครับ
ค่ะ
มีสายพันธุ์อังกฤษ อินเดีย บราซิล แล้วก็แอฟริกาใต้ พอมีการกลายพันธุ์ของไวรัสทั้ง 4 สายพันธุ์เข้ามาสู่ในประเทศไทยแล้ว ความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีน จะเป็นอย่างไรนะฮะ วัคซีนจะมีประสิทธิภาพหรือไม่สามารถต่อสู้กับสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้ไหม
ค่ะ
นี่คือสายพันธุ์ที่ทุกคนกังวลอยู่นะครับ มาไขข้อข้องใจเหล่านี้กันครับกับนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ที่ปรึกษากรมควบคุมโรค ตอนนี้คุณหมอพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณทรงพลกับคุณพิริยาพรครับกับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
คุณหมอคะสำหรับประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะที่เราใช้กันอยู่ก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาค่ะ หลายคนก็กังวลว่า ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยจะใช้ได้กับสายพันธุ์ต่างๆของเชื้อโควิด -19 ไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอินเดียหรือว่าแอฟริกาใต้ค่ะ
ครับจากนี้ต่อไปคงจะกังวลอีกหลายปีนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาใหม่ๆมาให้เราขบคิดอยู่เรื่อย
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันจะกลายพันธุ์ตลอด คือถ้ามันไม่กลายพันธุ์คือมันสูญพันธุ์ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติของมันที่มันจะต้องกลายออกไปเรื่อยๆนะครับและตัวที่แข็งแกร่ง
ครับ
ตัวที่สามารถเบียดคนอื่นได้มันก็จะอยู่ต่อไป แต่ตัวไหนที่อ่อนแอแล้วตัวไหนที่ปราบง่าย นะครับร่างกายเราปราบง่ายมันก็จะสูญสลายหายไปแล้วก็สูญพันธุ์ต่อไปแล้วก็มีไอพันธุ์ใหม่ๆต่อมาทีนี้เราก็ได้ยินทั้งสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์บราซิลนะครับสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ครับ
ไอ้เหล่านี้เนี่ยมันกำลังแย่งชิงกันอยู่นะฮะแย่งชิงกันอยู่ ว่าแต่มันแย่งชิงในพื้นที่ของมันเองนะครับเช่นยกตัวอย่างอินเดียมันก็เกิดแถวอินเดียนะ
ค่ะ
อย่างเช่นบ้านเราเนี่ยขณะนี้เนี่ยสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็จริงๆแล้วเรามีหมดอยู่แล้วนะครับพวกนี้
ครับ
นะครับแต่สายพันธุ์บราซิลเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่ได้ออกมาอยู่ในชุมชน ยังอยู่ใน state อยู่ในสถานที่กักกันจากต่างประเทศเข้ามา
ครับ
แล้วเราไปตรวจเรามีการตรวจนะตรวจเจอเข้า นะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับไม่ต้องไปกังวลมันก็จะ มาทดแทนอันเก่าๆตอนนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ วัคซีนนะฮะวัคซีนเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปในร่างกายหรือเชื้อโรคเนี่ย ที่เรารับเข้ามาคนที่เป็นโรคนะฮะ เวลาเข้าร่างกายเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย มีการต่อสู้อยู่สองทาง
ครับ
ทางแรกก็คือทำให้เกิดการสร้าง ภูมิคุ้มกันชนิดจำเพาะเราเรียกว่าจำเพาะเลยนะต่อสายพันธุ์นั้นๆต่ออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราเรียกว่าแอนติบอดี นะครับแอนติบอดีก็คือสิ่งที่วนเวียนอยู่ในน้ำเหลืองเรา
ครับภูมิ
นะครับเวลาเชื้อมาปั๊บเนี่ยไอตัวแอนติบอดีเนี่ยมันก็จะไปเป็นด่านหน้าเลยไปกำจัดซะนะฮะ
ครับ
แต่มีระบบการป้องกันอีกอันหนึ่งนะครับเราเรียกว่าป้องกันชนิดเซลล์ก็คือ ไม่ว่าเชื้อหรือวัคซีนตัวนี้เนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากเมื่อกี้สร้างแอนติบอดีแล้วนะฮะ เชื้อบางตัวมันก็จะไปกระตุ้น ทำให้เซลล์ของร่างกายเนี่ยบางส่วนเนี่ยนะครับทำให้มันจำได้ว่ามันมีเชื้อแปลกปลอมอย่างนี้เข้ามาแล้วแล้วจำแล้วมันจะจำตลอดไปด้วยนะฮะไม่ลืมนะครับไม่ลืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อว่าเราเจอเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิม อู่ฮั่น
ครับ
หรือวัคซีนที่ทำมาจากสายพันธุ์อู่ฮั่นคือดั้งเดิมเลย นะครับ แล้วร่างกายก็จะทำงานทั้งสองอย่างที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้ว
ฮะ
แล้วอย่างแรกก็คือแอนติบอดีเนี่ยมันชักเฉไปละเพราะว่ามันกลายไปแล้วฮะมันกลายไปเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดแรกเนี่ยมันก็จะจับกับไอ้เชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆทั้งอังกฤษทั้งอินเดียทั้งแอฟริกาใต้เนี่ยได้ยากขึ้นไม่ใช่ไม่ได้นะฮะได้ยากขึ้นแล้วก็ได้ประสิทธิภาพน้อยลงกว่าไอ้สายพันธุ์ดั้งเดิม
ค่ะ
แต่ไอ้สายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยมันถูกเบียดจนกระทั่งมันสูญพันธุ์ไปละนะตอนนี้หลายแห่งเนี่ยน่าจะสูญพันธุ์ยกเว้นบางประเทศที่โอ้เพิ่งเจอนะครับ
ครับ
ส่วนไอ้อันที่สองที่เมื่อกี้ผมบอกว่าไปเรียนรู้ทำให้เซลล์ของร่างกายเราส่วนหนึ่งเนี่ยมันจำได้เนี่ยอันนี้จะจำตลอดไปแล้วก็ ต่อให้ มีเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมาเนี่ยมันก็สู้ได้ในอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับเราฉีดวัคซีนด้วยสายพันธุ์ดั้งเดิมตอนนี้ยังไม่มีสายพันธุ์ใหม่นะครับวัคซีนยังเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมหมดเลยทุก
ค่ะ
ครับ
ยี่ห้อ
อืม
นะครับมันมีแต่จะแรงหรือไม่แรงเท่านั้นเองนะครับแต่ทุกยี่ห้อเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยที่คล้ายกันมากเพราะฉะนั้นวัคซีนตัวหนึ่ง นะครับยี่ห้อหนึ่งที่บอกว่าเขาป้องกันโอ้ยได้เยอะแยะเลยนะครับแต่ลดลงหมดนะครับลดลง ป้องกันได้แล้วตัวอื่นเนี่ยที่มันทำมาด้วยกันมันป้องกันไม่ได้เหรอมันป้องกันได้เหมือนกัน นะครับเพียงแต่เขายังไม่ได้ศึกษาในตัวของเขาชัดเจนเท่านั้นเองมีบางตัวที่เริ่มมีการศึกษาออกมาแล้วชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าวัคซีนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น ซิโนแวคหรือแอสตราเซเนกาเนี่ย
ครับ
ต่อสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์เนี่ยยังพอได้อยู่นะครับแต่มีข้อมูลอยู่อันหนึ่งนะครับที่บอกว่าทางสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยนะซึ่งเป็นตัวที่ดื้อด้านมากที่สุดนะ
อืม ฮะ
ค่ะ
ในจำพวกที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วเนี่ยสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยเป็นเชื้อกลายพันธุ์ที่ดื้อด้านมากที่สุด ก็จะพบว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยได้ผลประมาณสัก10 กว่า 20% เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นข้อมูลแต่อย่างไรก็ตาม ที่บอกว่า10กว่า 20% เนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่ามันยังมีอีกส่วนหนึ่งของร่างกายของเราที่จะต่อสู้ได้คือเซลล์ของร่างกายนะอันนี้จำได้นะต่อ
ค่ะ
ครับ
ให้คุณกลายพันธุ์ยังไงก็ตามมันยังพอจำได้พอสู้ได้อยู่เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะโดยสรุปวัคซีนที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นวัคซีนเวอร์ชัน1ไม่ว่าจากของบริษัทไหนก็ตาม สามารถต่อสู้กับเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยได้นะครับแต่ลดลงหมดเลยนะครับลดลงมากลดลงน้อยแล้วแต่แต่ละแห่งนะครับกำลังศึกษากันอยู่หนักเลยเพราะฉะนั้นบริษัทวัคซีนเหล่านี้กำลังทำวัคซีนเวอร์ชัน2แต่เวอร์ชัน2เนี่ย มันก็มีความยากลำบาก คุณจะเลือกอันไหนอะ เลือกอินเดียหรือเลือกบราซิลหรือเลือกอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะแข่งชนะ
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าตัวไหนแข่งชนะเราจะเลือกตัวนั้น
อืม
นะแต่ไม่รู้เพราะตอนนี้มันมีอยู่ 3-4 ตัวมีบราซิล อังกฤษแอฟริกาใต้อินเดีย แล้วเดี๋ยวจะมีสายพันธุ์อื่นๆโผล่มาละ
ครับ
นะครับเมื่อไหร่ที่มีการระบาดหนักนะฮะประเทศไหนที่มีการระบาดเดี๋ยวประเทศนั้นก็จะมีสายพันธุ์ใหม่ๆเพราะปล่อยให้เชื้อมันมีการแบ่งตัวมากๆเนี่ยเรียกมันก็จะทำให้มีการกลายพันธุ์ได้เยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทาง ภาคของวัคซีนบริษัทวัคซีนเนี่ยเขากำลัง มองดูอยู่แล้วก็หยิบเอาบางกลายพันธุ์เนี่ยออกมาเริ่มทำเป็นวัคซีนเวอร์ชัน2ละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออย่างนี้เราจะมา คล้ายๆมา ปรับยังไงที่จะเหมาะสำหรับประเทศไทยเรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มีวัคซีนตอนนี้ฉีดไปก่อนรีบฉีดไปเลย
ค่ะ
ที่จะไปหวังว่ารอเวอร์ชัน2เนี่ยนะอาจจะเป็นต้นปีหน้า หรือปลายปีนี้ซึ่งรอถึงขนาดนั้นเนี่ยคุณอาจจะติดเชื้อถ้าเผื่อมันระบาดแรงขึ้นมาติดไปก่อนว่ารีบฉีดไปก่อน อย่างน้อยสุดเนี่ยส่วนประกอบของวัคซีนเนี่ยยังต่อสู้กับเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิม นะครับซึ่งมีจำนวนน้อยลงละบ้านเราน้อยลง
ครับ
ต่อสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับทั้งคู่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ที่ตอนนี้เป็นหลักเนี่ยของบ้านเราเนี่ยคือสายพันธุ์อังกฤษ
ครับ
นะครับสายพันธุ์อินเดียกำลังโผล่มาแล้ว
อืม
นะสายพันธุ์อินเดียที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าของแอสตราเซเนกาเนี่ยใช้ได้ผลดี
อืม
นะครับของซิโนแวคก็ใช้ได้ผลบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นว่าต่างคนต่างเนี่ยมันก็ยังพอใช้ได้เพราะฉะนั้นรีบจัดการซะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ย มันเรียนรู้ละวันหนึ่งเนี่ยมีเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2ออกมาเนี่ยใครที่เสี่ยงครับจัดการฉีดเวอร์ชัน2อีก1เข็มนะครับอันนี้เป็นหลักการของทางการแพทย์ที่เรา เรียนรู้มาแล้วก็วางไว้เหมือนกับไข้หวัดใหญ่เลยครับ
ครับ เอ๊ะทำไมคนถึงวิตกกังวลกับสายพันธุ์แอฟริกาใต้กันมากจังเลยครับอาจารย์ฮะ
คือสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มันมีการกลาย ไปเนี่ยจนกระทั่งมันสามารถที่จะแย่งชิงแล้วก็เอาชนะ สามารถเอาชนะบางส่วนของภูมิคุ้มกันที่เป็นแอนติบอดีที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าตรงนั้นนะมันสามารถเอาชนะได้ค่อนข้างเยอะ เพราะอะไรนะมันมีการบิดเบี้ยวไปเวลามันกลายพันธุ์เนี่ยไอโครงสร้างของมันมันจะบิดเบี้ยวไป นะฮะพอบิดเบี้ยวไปครับเนี่ยไอ แอนติบอดีที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยที่จะไปจับเนี่ยมันก็จะจับได้ไม่แน่นจับได้ไม่ดีพอ
ครับ
นะครับไม่สามารถจัดการได้ดีพอเพราะฉะนั้น จะบอกว่าฉีดแล้วเนี่ยตอนนี้วัคซีนที่เรามีอยู่ฉีดแล้วไม่ได้ผลเป็นไปไม่ได้นะครับฉีดแล้วยังได้ผลอยู่ นะครับโดยเฉพาะยิ่งสายพันธุ์ดั้งเดิมสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยที่เรามีส่วนใหญ่เนี่ยได้ผลที่เรากังวลคือกังวลเรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์แอฟริกาใต้ครับ
ครับ ดังนั้นแล้วควรที่จะรับวัคซีนโดยเร็วที่สุดนะครับมีข้อคำถามเหมือนกันบอกว่าวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องมีการเว้นระยะห่างเข็มที่2นี่แตกต่างกันด้วยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับอันนี้ถามว่าแตกต่างกันเนี่ยนะฮะบางแห่ง บางวัคซีนเนี่ยอย่างเช่น ซิโนแวคเนี่ย
ครับ
2 ถึง 4 อาทิตย์
ครับ
นะครับ2 ถึง 4 อาทิตย์แต่เวลาปฏิบัติหน้างานเนี่ย เขาคงจะไม่มาถามคุณจะเอา2หรือคุณจะเอา4นะฮะเขาก็จะให้3เลย
ฮะ อืม
3วันที่นัดคือ3นะ
ครับ
วันที่3เนี่ยตอนนั้น3อาทิตย์ครบเนี่ยฉันไม่อยู่ฉันติดประชุมหนักเลยที่กระทรวงฉันไปไม่ได้เราก็3อาทิตย์เลยไปก็ได้เพราะเซลล์ของร่างกายหรือร่างกายเราเนี่ยจำวันที่ไม่ได้
อา ครับ อืม
ค่ะ
เราจำวันที่ได้แต่ร่างกายเราจำวันที่ไม่ได้เพราะฉะนั้นฉีดเข้ามาปั๊บมันก็ตอบสนองเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลอันนี้เกิดจากการวิจัยแม้กระทั่ง
อา
แอสตราเซเนกาเนี่ยนะฮะตอนที่เขาวิจัยเนี่ยเขาตั้งใจจะ ฉีดห่างกันเนี่ย4 สัปดาห์ แต่ปรากฏตอนที่วิจัยเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นนะตอนนั้นในยุโรประบาดหนักมากเลยโรงงานทำไม่ทันโรงงานทำแล้วมีปัญหาเครื่องบินที่ส่งวัคซีนไปวิจัยจากประเทศต่างๆก็ขาดแคลนก็เลยมีการ
ครับ
delay ออกไป
อืม
delay ไปเป็น8 สัปดาห์ delay ไป12 สัปดาห์เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีข้อมูลของทั้ง4 8 12แล้วเอามาดูสิครับปรากฏว่า12มันดีกว่า เพื่อน
อืม
นะฮะแปลกจังนะฮะแล้วแถมยังมีว่าถ้าเลย12อีกเนี่ย พอไปถึง16ยังได้อยู่เลย
อืม
ไปถึง16สัปดาห์เนี่ยข้อมูลที่เขาศึกษาก็ยังได้อยู่เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มาว่าตอนนี้เนี่ยที่มีการเลื่อนว่าเอาจาก12ไปเป็น16เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าวัคซีนจะไม่มานะครับวัคซีนนี่ยังเป็นไปตามตารางอยู่
ครับ ครับ
นะฮะเป็นไปตามตารางอยู่แต่ว่าเราดีเลย์อย่างนั้นได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่12 สัปดาห์เป๊ะตรงไปนั่งรออยู่วัคซีนไม่จำเป็น
อืม ครับ
นะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ตามหลักการของการทางการแพทย์นะเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ย เลื่อนให้เร็วขึ้นกับเลื่อนให้ช้าลงเนี่ยเลื่อนให้ช้าลงดีกว่า
อืมครับ
อืมค่ะ
ครับเพราะว่าหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันถ้าเกิดนัดวันแล้วปรากฏว่าโอ้โหวันนั้นติดภารกิจโอ้โหไปไม่ได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดจะไปช้าสักวันสองวันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับรับประกันไม่มีปัญหา
อืมครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วย
ครับ
บางคนบอกโอ้ช้าไปวันหนึ่งเริ่มต้นใหม่ก็บอกแล้วบอกอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบ
ฮะ
ไอ้เซลล์ของร่างกายเนี่ยมันจำวันที่ไม่ได้หรอก
ฮะ
แต่มันจำไอ้สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาได้
ครับ
มันไม่ใช่วันนี้จะต้องเข้ามาแล้วนะฮะกลายเป็นอีก2
ค่ะ
วันเข้ามามันก็จำได้ แล้วมันก็ตอบสนองด้วย
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ
ครับข้อกังวลอีกเรื่องหนึ่งครับว่าเอ๊ะแล้วมีข้อห้ามไหมครับว่าใครเนี่ยไม่ควรที่จะฉีดวัคซีนบ้างครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเลยนะฮะ ก็นั่งรวมกันทีหนึ่งนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพราะมีบางคนบอกว่า ไม่ให้กินกาแฟมาผมกำลังนั่งกินกาแฟแล้วก่อนที่ผมจะเข้ารายการ
ครับ
เพราะ
ค่ะ
ผมต้องกินตอนเช้านะ
ฮะ
ไม่งั้นทั้งวันเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ลองคิดดูไอ้คนที่ติดกาแฟเนี่ยวันหนึ่งกินหลายแก้ว ไปนัดเอาตอนบ่าย3 โมง แล้วลองคิดดูด้วยวันนั้นเนี่ยมันหงุดหงิดแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มันก็ยังไม่มีเหตุผลในการอธิบายว่า แล้วถ้าคุณกินกาแฟแล้วไปถึงตอนบ่ายเนี่ยคุณจะฉีดได้อย่างเซฟ ปลอดภัย
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือคุณหงุดหงิดทั้งวัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังเกลากันอยู่ นะครับกำลังเกลากันอยู่ว่าอะไรบ้างที่คิดว่าเป็นคำแนะนำปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่จะห้ามฉีดเนี่ย จะมีอยู่กรณีอยู่ 2-3 กรณีเท่าเอง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ข้อหนึ่งคุณฉีดเข็มแรกด้วยวัคซีนตัวไหนแล้วคุณมีอาการแพ้รุนแรง เช่นตอนนี้เราฉีดซิโนแวคไปแล้ว มีคนแพ้รุนแรงเนี่ยประมาณสักเกือบ 30-40 คนใน 30-40 คนนี้เราไม่แนะนำให้ฉีดซิโนแวคเข็มที่2ไปฉีดแอสตราเซเนกา นะฮะอันนี้อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าแพ้ถึงขนาดช็อกบางทีก็จะต้องบอกเขาว่าคุณจะฉีดอีกไหมถ้าไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร ข้อที่สองในกรณีที่มีโรคประจำตัวที่ยัง control ไม่ได้ เช่นโอ้โห อาการยังแย่เลยหัวใจก็ยังวายอยู่อะไรต่างๆก็ยังอาการทางสมองก็ยังชักยังเกร็งอยู่อันนี้เลื่อนออกไปก่อน
ครับ
นะครับแต่ บางอย่างเนี่ยเช่นบอกว่าถามว่าเบาหวานคุมได้ไหมเขาอาจจะบอกว่าคุมไม่ค่อยดีคุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่บางคนบอกว่า125เนี่ยชักคุมไม่ค่อยดีเพราะจริงๆแล้วน้ำตาลต้องต่ำกว่า100เนี่ย ผมเองผมก็เป็นนะฮะผมก็คุมได้ในระดับ130ถามว่าคุมได้ดีไหม คุมได้ดีพอสมควรแล้วก็มีชีวิต ที่สบายพอสมควรนะฮะ เพราะว่าไอ้ที่การที่จะคุมจนกระทั่งไม่กินอะไรเลยกินแต่ผักแล้วก็แกว่งๆในน้ำหน่อย <laughs> อันนี้ผมไม่เอาด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโรคประจำตัวอะไรก็ตามที่ยังคุมไม่ค่อยได้ดีนะครับ ก็ ให้เลื่อนการฉีดไม่ใช่งดฉีดนะเลื่อนการฉีดจนกว่าคุมได้ดี จะมีคำถามเยอะเลยว่ากินยาละลายลิ่มเลือดอะไรต่างๆไม่มีปัญหาครับถ้า
อืม
ค่ะ
เผื่อคุณจะมีปัญหาเนี่ยขอให้ถามหมอที่ดูแลคุณนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าอย่างเงี้ยฉีดได้ไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เกือบทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับเกือบทั้งหมดเลยฉีดได้หมด
ครับ
นะครับ
ครับโรคประจำตัวเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบหรือว่าสโตรกนี่สามารถฉีดได้ไหมครับ
ค่ะ
คือถ้ามันคงที่แล้วเมื่อกี้บอกนะฮะโรคประจำตัวชนิดที่มันคงที่แล้ว
ครับ อืม
นะครับเรากินยาเราอะไร control ได้คงที่แล้วไม่ใช่ stroke นี่มันยังอยู่ในระยะของการคุมกันอยู่เลยนะฮะ
ครับ
เช่นตอนช่วงที่ เพิ่งเป็นมาเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วอย่างเงี้ยอย่าพึ่งนะครับอันนี้เลื่อนออกไปก่อนจนกระทั่งคุมได้ดีเพราะสโตรกนี่คุณคงไม่
ค่ะ
ออกไปตามศูนย์การค้าอะไรแล้วล่ะคุณควรจะนอนอยู่บ้านหรือนอนอยู่โรงพยาบาล นะซึ่งอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่ง นะครับ
ค่ะ คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะสำหรับการเตรียมตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
หนึ่งเตรียมใจ
ฮะ
<chuckles> ค่ะ
สำคัญมากเลย
ครับ
คุณต้องเตรียมใจว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคเพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยต่อสู้กับโรคได้ อย่างเช่นโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัว นะครับถ้าเผื่อท่านเป็นเนี่ยท่านรุนแรงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเป็นเนี่ยมีโอกาสเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยคนที่มีอายุเกิน 70-80 เนี่ยโอกาสเสียชีวิตเนี่ยประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ
อือฮึ
แล้วก็
ครับ
ถึงแม้ไม่ เข้าไปใน ICU คุณก็นอนคว่ำ2 ชั่วโมงนอนหงาย1 ชั่วโมงนอนตะแคงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันทารุณมากแล้วต้องใส่ท่ออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจว่าเราจะขอให้ร่างกายเราแข็งแรงต่อสู้กับโรคนี้โรคนี้เป็นโรคใหม่ ถ้าเผื่อคุณบอกฉันกังวลผลข้างเคียงเนี่ยผลข้างเคียงมีครับแต่มันน้อย ปวดบวมแดงร้อนนี่ไม่ต้องไปกังวลนะครับมีอยู่แล้วหมอฉีดหมอก็เป็นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะสู้ได้ก็คือสู้กับโรคได้ข้อที่สองโดยเฉพาะยิ่งคนหนุ่มสาวนะที่จะฉีดเนี่ยคุณจะได้ไม่พาโรคเนี่ยเข้าไปในครอบครัว
ค่ะ
คุณมีลูกเล็ก ลูกเล็กยังฉีดไม่ได้คุณก็จะไม่เอาเชื้อเนี่ยพาไปครอบครัว ไม่พาไปให้พ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน ข้อที่สามเราต้องเห็นใจนะครับชุมชนสังคมของเราขณะนี้ชุมชนสังคมของเราเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่มากนะครับทุกคนเนี่ยลำบากมากนะครับคน ร้านอาหารก็เปิดไม่ได้นะโรงแรมก็เปิดที่จะไปพักผ่อนท่องเที่ยวเปิดไม่ได้รถเข็นก็ค้าขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดอย่างนี้ว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือชุมชนด้วยนะครับในการที่จะช่วยป้องกันเพราะถ้าฉีดได้แค่ 30-40% เนี่ย ก็ คนอื่นเขาก็ยังไปทำงานไม่ได้ นะฮะยังเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักการคิดอันหนึ่งที่ว่าเราฉีดเนี่ยเพื่อป้องกันตัวเอง ป้องกันครอบครัวเราแล้วก็ป้องกันชุมชนสังคมเพื่อให้ชุมชนสังคมเนี่ยนะครับเดินหน้าต่อไปได้
ครับคุณหมอครับมีคำถามจากผู้ฟังทางบ้านนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าคนที่กินยากดภูมิเนี่ยต้องหยุดยาก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนไหมครับ
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องครับนะครับให้กินต่อไปเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณกินยากดภูมิเช่นยกตัวอย่างนะครับ คุณเป็นโรคอะไรก็ตามแล้วกินพวกสเตียรอยด์นะครับที่กินมานานแล้วนะไม่ใช่เริ่มกินนะกินมานานแล้วแล้วก็กิน control โรคไปเรื่อยๆ นะ คุณจะมีการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายของคุณเนี่ยอาจจะต่ำกว่าคนอื่นเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยนะผมใช้คำว่านิดหน่อยยังป้องกันโรคได้ ดีกว่าไม่ได้ฉีดแน่นอนขอยืนยันอีกทีนะแน่นอนมีข้อมูลทางการแพทย์แล้วนะครับที่เราจะไม่ฉีดอย่างเดียวคือตอนช่วงที่กำลังโหมกินยากดภูมิกำลังฉายแสงอย่างรุนแรงอันนี้ขอให้หยุดไว้ก่อนชั่วคราวเลื่อนออกไปก่อน
ครับ
นะครับ
ครับเอ๊ะคุณหมอครับมีคนโจมตีเขาออกมาบอกว่าวัคซีนบางตัวเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นี่ตรงนี้จะมีผลเรื่องของความน่าเชื่อถือแล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีนไหมครับ
อันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับ ว่าทุกประเทศเนี่ย เวลาเขาจะใช้ยาใหม่ยาวัคซีนใหม่อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบของประเทศแต่ละประเทศนะแล้วทุกประเทศเหมือนกันนะ
ครับ
ต้องผ่านคล้ายๆอย.อย่างเงี้ย
ครับ
ของประเทศนั้นๆของเขาก่อน
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไปพึ่งบอกว่าอ๋ออันนี้อเมริกาใช้แล้วเราเอามาใช้เลยไม่มีทาง ไม่มีประเทศไหนเขาจะทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น WHO เนี่ยก็เป็นองค์กรกลางองค์กรหนึ่ง นะครับเขาก็มีหน้าที่ในการดูแลระดับโลกนะครับเพื่อจะช่วยระดับโลกด้วยอย่างยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างประเทศเล็กๆนะฮะที่เขามีประชากรเนี่ยแค่300,000 คน 200,000 คนเนี่ยเขาจะมาหาหมอที่นั่งเหมือนอย่างประเทศเราเนี่ย60-70 ล้านคนเนี่ยเรามีคณะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่นั่งอ่านเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น10กว่าคนเนี่ยอ่านทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะอ่านดูข้อมูลอะไรต่างๆแล้วเราอย่างผมเองผมก็ทำเกี่ยวกับวัคซีนมา40กว่าปีเนี่ยโอ้ต้องมานั่งอ่านตลอดเลยเพราะฉะนั้น WHO จะว่าไงก็ว่าไป
อืม
นะครับแต่ของเราเราก็จะต้องทำของเรา
ครับ
นะฮะและมีหลักการอันหนึ่งว่า ส่วนใหญ่แล้ว ไม่ว่าวัคซีนตัวไหนก็ตามหรือยาตัวไหนก็ตามที่ผลิตขึ้นมาประเทศผู้ผลิต เบื้องต้นนะครับ
ครับ
ต้องรับรองวัคซีนหรือยาตัวนั้นก่อน
อืม
เช่นยกตัวอย่างอย่างประเทศจีนเนี่ยเป็นคนคิดวัคซีนตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขายังไม่รับรองวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ควร
อ่า
นะฮะ เราไม่ควรเลยต่อให้มันระบาดหนักยังไงก็ไม่ควร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศต้นทางที่เป็นคนคิดหรือประเทศนั้นต้องมีการรับรองยาตัวนี้ก่อนถึงแม้ อเมริกาจะไม่รับรองยุโรปอาจจะไม่รับรองหรือWHO จะไม่รับรองแต่ประเทศต้นทางต้องรับรองก่อนเราถึงจะเริ่มพิจารณา
ครับเพราะว่าตอนนั้นเท่าที่ผมจำได้เนี่ยวัคซีนฉุกเฉินที่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้ฉีดเป็นเข็มแรกตอนนั้น WHO เนี่ยก็ยังไม่ได้รับรองนะครับแต่ว่าทางสหรัฐเนี่ยก็เริ่มต้นฉีดกันไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับครับใช่ครับถูกต้องเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรียนให้ทราบว่าWHO เนี่ยเป็นองค์กรกลางซึ่งประเทศ
อืม
ที่กำลังพัฒนาอีกเยอะแยะนะฮะที่ต้องพึ่งเขาแต่ต้องเข้าใจว่าระบบนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเรามีระบบที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก
ครับ
เราจะไปเทียบชั้นนะมีการคล้ายๆไปสอบเทียบนะฮะกับพวกของกลุ่มยุโรปกับอเมริกาแล้วนะมีการสอบเทียบกันนะว่าระบบของเราเนี่ยจะเป็นเทียบเท่ากับของยุโรปเลย
ครับ
นะครับ
อืมครับดังนั้นที่จะเอา
ค่ะ
WHO แล้วก็มาด้อยค่าวัคซีนของเรานี่ก็คงไม่ถูกต้องนะครับมีคำถามจากผู้ฟังทางบ้านฮะท่านอาจารย์ฮะคุณพนัสสอบถามมาว่าคนเป็นโรคเบาหวานไขมันความดันสูงโรคหอบหืดฉีดแล้วจะมีผลข้างเคียงไหมครับ
ผลข้างเคียงก็เทียบเท่ากับคนอื่นๆนะครับ
อืม
แล้วก็มองดูแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้ววัคซีนหลายตัวนะครับพอ คนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยผลข้างเคียงจะน้อยกว่า
อืมครับ
คนที่มีอายุหนุ่มหนุ่มสาวๆเหตุผลคือ
ครับ
หนุ่มๆสาวๆเนี่ยร่างกายเขาแข็งแรงมาก
อืม
ค่ะ
เวลาคุณฉีดไอ้วัคซีนเข้าไปเนี่ยวัคซีนเราต้องถือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะฮะ
ครับ
ร่างกายมันจะจับได้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมมันเป็นซากของเชื้อเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็จะตอบสนองอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นคนหนุ่มสาวเวลาตอบสนองต่อวัคซีนต่างๆเนี่ยภูมิมันถึงค่อนข้างดีกว่าคนผู้สูงอายุแต่ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีการตอบสนองหรือ ไม่มีผลข้างเคียงนะมีได้แต่เทียบส่วนแล้วเนี่ยจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าโรคต่างๆที่เป็นโรคประจำตัวเนี่ยคงที่นะฮะ
ครับ
ฉีดได้เลย
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ครับก็เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็เท่าที่ดูมาเรามี3ระลอกนะฮะ ระลอกแรกเนี่ยเราก็จบไประลอก2จบไปเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าประเทศไทยเราคุมได้ดีนะทุกคนร่วมมือกันดีแต่ระลอก3เนี่ยรู้สึกว่ามันกว้างไกลกว้างไกลเนี่ยผมว่ามีเหตุผล2-3อย่าง อันดับแรกก็คือเชื้อมันกลายพันธุ์นะฮะทำให้มันระบาดเร็วมากเลย อันที่2ก็คือตอนนี้เนี่ย มันไปถึงกลุ่มที่เป็นชุมชนละนะครับกลุ่มคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเยอะๆเช่น ชุมชนก่อสร้างทางด่วนก่อสร้างรถไฟฟ้านะชุมชนตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องช่วยกัน อะไรครับช่วยกันหนึ่งฉีดวัคซีนวัคซีนเป็นตัวเดียวที่จะสามารถควบคุมอยู่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่วัคซีนเนี่ยมันกำลังทยอยมาแล้วจากสัปดาห์นี้ต่อไปเนี่ยทยอยสองก็คือเราจะต้องมีการป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราไปฉีดไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถถอดหน้ากากออกได้ นะครับเราอยากฝันถึงวันนั้นที่เราจะสามารถไปนั่งที่ร้านอาหารโดยที่ไม่ใส่หน้ากากไม่ต้องมีฉากพลาสติกกั้นนะครับอันนี้จะต้องช่วยกันทุกคนอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยคือป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวและป้องกันชุมชนสังคมด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเรามั่นใจว่าสิ่งที่ทางการแพทย์เนี่ยเลือกมาเนี่ยและพยายามที่จะสังเคราะห์มาดูรอบด้านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับประเทศไทยเราครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับ ครับครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ที่ปรึกษากรมควบคุมโรคนะครับนี่ก็คือประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด -19 ในการต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอินเดียบราซิลแล้วก็แอฟริกาใต้นะครับคุณหมอก็แนะนำนะครับว่าการฉีดวัคซีนเร็วที่สุดนั้นก็ดีที่สุดครับ
ค่ะ